กระดิ่งเงินกระดิ่งทองครับ เป็น แมลงชนิดหนึ่งที่นำโชคให้กับเรานะครับ สามารถ นำโชคให้เราได้โชคดี ครับดูครับชนิดเป็นยังไงครับ ผมจะให้ซูมลงไปใกล้ครับ ครับดูการ กระดิ่งเงินกระดิ่งทองของผมนะครับ มาทีแรกครับประมาณเก้า สิบตัวหรือถึงร้อยตัวครับตอนนี้มีเยอะมากเลยครับ ดูครับเยอะไหมครับ เยอะมากเลยครับกระดิ่งเงินกระดิ่งทอง สนใจติดต่อมาได้ครับ ใน YouTube ที่ผมลงมาให้ครับที่สนใจติดต่อได้ เอามาเลี้ยงครับ เพื่อนำโชค เพื่อเสริมบารมีให้กับเราได้ครับ คนทางบ้านผมเอาไปเลี้ยงครับถูกเลขหลายคนแล้วครับ ขอจากผมนี่ไปครับเอาไปเลี้ยงอย่างดีแล้ว ขอเลขขอหวยได้ครับ